Thank you.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to
ตอนนี้เราอยู่ที่เบปปุวันโรงแรม เอ่อ เราอยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ เปิดคลิปคืออยู่ในลิฟต์เลย อยู่ในลิฟต์เลย ต่อไปนี้จะเป็น Shot on Insta สามหกศูนย์ X สาม นี่คืออากาศยามเช้า Good morning เรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันนะคะ โอ้ร้อนคันด้วย ไม่ใช่ร้อน ง่วง เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนโหมดเป็น สามร้อยหกสิบ นะคะ ตอนนี้เราใช้โหมด Single Lane อยู่ ตอนนี้เราก็ใช้เป็นโหมด สามร้อยหกสิบ แล้วนะคะ กำลังมากินอาหารเช้ากัน แล้วจุงก็ดึงขาตั้งกล้องให้สูงขึ้น ใช่ ไปดูกัน ไปกันเลย สวัสดีค่ะ
คุณตื่นหรือยัง
จูนไม่ตื่นเลยตอนนี้ <laughs> ไม่รู้เลยจริงๆว่าจะกินอะไร เพราะมันน่ากินไปหมดเลย ให้ดูประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวถึงโต๊ะแล้ว เดี๋ยวจูนอัดอีกรอบแล้วกัน ก็ตอนนี้เราได้อาหารมาแล้ว
ตั้งไม่ไปเหรอ
อาหารเช้าของเรา
กูนึกว่าครัวใคร
<laughs> เห็นหน้าจูนไหม
กลางลงกลาง
เห็นหน้าจูนไหม ไม่เห็นก็ต้องเห็น ในจานจูนก็จะมีเบอร์เกอร์ เบคอน
มันเป็นเบอร์เกอร์เนื้อใช่ไหม
ปลา ใช่ มีเหมือนจะมีอย่างอื่นด้วย เป็นแบบทอด
อืม
มีผัก มีมันฝรั่ง ซุปมิโซะ นั่นก็พี่มาร์ค พี่ตั้ม และคนนี้พี่พี่ก้อย หันกล้องมาวะ
มันทำให้เรา งงในการใช้เพราะเราปกติเราใช้กล้องเดียวเปิดตัว
ก็คือถ้าถ้ามันมี picture in picture ก็คือเป็นสามร้อยหกสิบแล้ว ถูกไหมกำลังถ่ายสามร้อยหกสิบอยู่
แล้วเริ่มถ่ายดูยัง
อ่ะอร่อยไหม
อย่าง ถ่ายแบบไม่สนอะไรเลยตอนเนี้ย มีเมมในกล้องก็กดถ่ายอย่างเดียวเลย
ยังไม่เริ่ม
ก็ไม่รู้ว่าคลิปมันจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคน
มันมีให้ดู
นั่นแหละ
มันมีให้เลือกกรอบ
ช่างมันนะทุกคน เดี๋ยวเริ่มใหม่ สรุปก็คืออันนี้ถูกต้องแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้เราก็ไม่กล้าถือเพราะว่าเรื่อง privacy เนาะ ก็จะให้เห็นนิดๆหน่อยๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาถ่าย time lapse ให้ดู ไปแล้ว กินอิ่มแล้ว โอ้ เดี๋ยวจูนกลับมานะคะ และนี่คือเสียงจาก Insta สามหกสิบ
กลุ่ม B สามคน สิบห้า คะแนน กลุ่ม C คะแนนเมื่อวานเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอื่นก่อนอื่น เมื่อวานหรือวันนี้ก็ได้ มีใครไปออนเซ็นบ้าง
เราจะพาทุกคนไปทัวร์นรกกันนะคะ เสียงนี่คือไม่ได้ต่อไมค์นะคะ เสียงจากตัวตัว body ตัวนี้เลย วันแรกก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็แบตหมด
แรกมัวแต่ถ่ายตัวเองอยู่ครับบอก
คือ ใช่มัวแต่ถ่ายตัวเองอยู่ อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าคลิปมันจะออกมาเป็นยังไงแต่จะเก็บภาพบรรยากาศให้เยอะที่สุด โอเค เราไปดูกันเลย ว้าว ทุกคนเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นบ่อนรกไหม มาดูโหมดภาพนิ่งกันนะคะว่าคุณภาพของภาพเนี่ยมันจะได้ดีขนาดไหน ไปดูกัน ทุกคนก็กำลังแช่เท้ากันอยู่นะคะ
แช่เท้าเช้าแท้
ที่ ที่บ่อน้ำพุร้อนผ่อนคลายกัน ไปดู
แฟนอยู่ไหนวะ
ไปไปเข้าหน้าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ถัดไปกันครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขิงไฟอโศกวะใช่ปะวะ
อโศกอโศกอยู่อโศก
อยู่อโศก
ตอนนี้เราอยู่อโศก ก็ดูบรรยากาศ กันเลย
เธอน่ะคือมันเก็บอย่างตรงนี้ไว้ ไอโฟนอะมันเก็บแค่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายเป็นภาพนิ่งกันนะคะ ภาพบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศา ไปดูภาพนิ่งกันเลยค่ะ
คือเขาพูดอังกฤษปนปนอะไรนะปนญี่ปุ่นพี่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ คือมันเป็นสำเนียงที่เราฟังไม่ออกง่าย
แบบพี่ คือเออพี่ก็ฟังไม่รู้เรื่องแบบอะไรวะพี่ก็นึกว่าไม่แบบไม่ให้ถ่ายเลย
ๆเอออยู่ที่ อะไรนะ
ปราสาทคุมาโมโตะ
คุมะ โมโตะโมโตะ
เออที่จริงมันเป็นโมโตะก็ได้นะ
คือคือเมื่อกี้อ่ะเขาไม่ให้เรายืด
อ่ะไอ้ห่าดูว่าเขาว่ามัน
แท่งไม้ <laughs> แต่เขาไม่ให้เรายืดไม้เออแต่ตอนนี้เราก็หดไม้แล้วเราก็ถือเซลฟี่อย่างนี้กำลังเดินขึ้นไปปราสาท
ไม่ใช่
แต่อากาศก็ อย่างว่าแหละฝนตกก็จะแฉะๆเดินมาใกล้จะเข้าปราสาทแล้วนะคะซึ่งไม่รู้ว่าข้างในเขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่า จูนก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคน
เราจะแอบถ่ายโดยการเอาใส่กระเป๋า
ใช่ ใส่กระเป๋าไม่มิดด้วยนะ กะว่าจะแอบถ่ายแต่ว่าไม่มิดนะคะตอนนี้ก็ใช้เป็นโหมดสามร้อยหกสิบ
ก็บอกไว้ว่า
อุ้ยเป็นไงอะทุกคน เห็นเปล่าสวย เรากำลังเดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับเออตอนพานาจูนอะมาลองฟังเสียงใช่ปะเสียงไม่แย่นะเว้ยขนาดไม่ได้ต่อไมค์
นี่ใช่ปะ
เก็บเสียงเราได้แบบชัดตอนนี้ถ่ายถ่ายรูปรวมนะคะวิ่งไหม
วิ่ง
ห้ามห้ามเกินตรงนี้ห้ามเกินตรงนี้เข้าไปข้างใน
นั่นเนี่ย ถ่ายรูปรวมนะคะ เยี่ยมเลย
ฟังพอจากตลกอ่ะ
อืม อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศนะคะเป็นวิดีโอ
เปลี่ยนไปห้าครึ่งแทนนะ
และนี่ก็คือมุ้ยนางแบบของเราเองนะคะเอาเอาถ่ายตอนนี้ก็คือจูน record ผ่านโทรศัพท์ control ผ่านแอปได้เลย
สวยสวยสวยเลิศเลิศ
โอ้โห ดูการถ่ายของพี่ๆเขาเขาบีบกันยังไงสไตล์สาวซูม
ขายาวจัด
ล่าเริงหน่อยล่าเริงล่าเริงหน่อย
เออ
ล่าเริงอีกแล้วเออเออ
เฮ้ย ท้องฟ้าแจ่มใสเจ็ดวันเลย
มีเพื่อนเดินผ่านมีเพื่อนเดินผ่าน
เออ
มาถึงนางงามไว้เราประกวดมิสแกนอยู่
นี่นะคะทุกคนแฟนคลับให้กำลังใจอยู่ทางนี้ให้กำลังใจอยู่
เหลือใคร
control ผ่านแอปเลย ง่ายมากอันนี้เราอยู่ที่หน้าปราสาทแล้วเรียบร้อยนะคะ
คำแม่พุงไว้ แล้ว
ฝนก็ตกแรงขึ้นเรื่อยๆ
คำแม่พุงไว้
นางแบบประจำซูมนะคะโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงกลางอยู่อยู่ตรงกลางนี้
้
สาวเชียงใหม่
อ่ะ
เอ
อ่า
อ สันหน่อยเราดูจอยเวอร์ ดูจอยแบบเออวู้ว้าว
การบีบอ่ะ สนุกอ่ะสนุกบีบอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันถ้าจูนถ่ายได้นะ
น้องเฟิร์นถ่ายยัง
เขาไหน
แล้วตอนนี้พวกเราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะแก๊งหญิงแท้นะคะเขาบอกว่าถ่ายถ่ายได้แต่ ห้ามเปิดเปิดอะไรนะเปิดแฟลช
เปิดแฟลชแฟลชอย่างเดียว
ใช่ห้ามเปิดแฟลชรวมรวมถึงไม้เซลฟี่ด้วยเออภายในเขาก็จะมีเป็นประวัติศาสตร์ความเป็นมาของที่นี่ซึ่งถามว่าจูนอ่านออกไหมก็ไม่ <laughs> ก็หลักๆก็คือก็จะมีเรื่องของโครงสร้าง ภูมิประเทศของแต่ละปี ก่อสร้างเมื่อไหร่ ก่อสร้างยังไง
แต่ละชั้นนะมันมีอะไรบ้าง
นี่นะคะ นี่หน้าจอเป็นโมเดล
อันนี้จะมีแบบ
ทรี ดี เลยนะคะทุกคน สามารถดูได้ว่าแต่ละชั้นแต่ละโครงสร้างของปราสาทเนี้ยมีอะไรบ้าง
มีเรื่องราวบอก
อือหือ นี่นะคะทุกคน
อ่านไม่ออก จบ อ่าน
นี่นี่ไง
การการฮอการฮอนี่ไง
เลิศเลิศไปดูต่อไป เป็นการจำลองที่เห็นได้ชัดมากๆ โครงสร้างของปราสาทอันนี้นะคะ ไปดูต่อไปเลยว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีภายใน และสองคนนี้คือบอสของเรา และนี่คือไกด์ของเรา
อันไปอูอธิบายเลย อ่าปกติเขาจะวางอยู่บนบนไอ้เนี่ย
อ่า
หลังคาอ่าใช่
อ่า
เขาเขาว่าอ่ามันเป็นมันทำจากไม้สมัยก่อนอ่ะแล้วมันก็แบบช่วยอ่าให้ให้แบบว่าถ้ามีไฟไหม้ก็จะพ่นน้ำออกมาแต่จริงๆไม่ได้มีจริงนะ
มันเป็นป้อมแล้วตอนแรกเราเดินมา
เอ่อมีความเชื่อมีความเชื่อ
อืม มีความเชื่อ
สวนเนาะ
อันนี้อันนี้ที่เป็นที่เป็นสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นตราประจำตระกูลของแต่ละที่นะคะ
อืม
ก็ตระกูลก็จะเป็นตระกูลที่แบบว่าดังๆของญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าชอบตรานี้มากเลย อันนี้เห็นปะมันจะแบบ อันนี้คือ infinity คือไม่จบสิ้น
อืม
อ่าก็แบบพี่ว่าเออเขาตั้งดีว่ะอะไรเงี้ย แต่ถ้าตั้งอย่างเงี้ยมันจะแบบนะมันมันมีกี่อันใช่ไหมสมมติเราตั้งสักหกอันเออแต่บ้านเราอยากได้แปดเราเอาแปดมั่งอะไรเงี้ย <laughs> มันก็แบบดูเหมือนไม่ค่อยได้คิดแต่อันเนี้ย
ตั้งแต่ทางเข้ามันจะมี
อันนี้คือวนไม่จบสิ้น
มันจะมีธงที่เป็นรูปเนี่ยรูปกลมๆแล้วมีรอบๆเนี่ย
จ้ะ
มันมีตั้งแต่ทางเข้าแล้ว
ก็น่าจะเป็นของตระกูลทางนี้แหละ
คนคะ ภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ย จูนใช้เป็นโหมด สามร้อยหกสิบ นะคะ จูนก็แค่ถือเฉยๆเลย แล้วจูนก็แค่มาปรับมุมมองเอง จูนไม่ไม่ได้ไม่ต้องหมุนกล้องตาม แล้วเราก็มาปรับในแอปเลือกได้ว่าจะเอามุมไหน เพราะโหมด สามร้อยหกสิบ เนี่ยมันก็จะเก็บ around เลย ก็ไม่ต้องกังวลว่าตรงนั้นจะพลาด ตรงนี้จะพลาด ไม่ต้องกังวลเลย ตรงนี้เก็บให้หมด สบายใจได้เลย
เขาก็พยายาม
ตอนนี้เราดูกันครบทั้งสี่ชั้นแล้วนะคะ แล้วก็ดูวิวกันเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้จูนก็กำลังจะออกจากปราสาทแล้วค่ะ ภายในนี้สุดยอดมากค่ะทุกคน พอเราเข้ามาข้างในฝนก็หยุดตกนะคะ <laughs> นี่เราก็ออกมาแล้ว
อันนี้อะไรหินหรือปูนหรืออะไร
เราออกมาแล้ว
นี่
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นมุมไหน ไปดูกันเลย
ออกปุ๊บปุ๊บกูเช็ดปุ๊บกูเข้ากูออกมากูเช็ดอีกอยู่
มากิน มื้อเย็นกันนะคะ
ไม่ใส่ก็ไม่ได้
ก่อนที่เราจะเข้าไป
มองไม่เห็น แบบรีบจ้ำออกมาแบบจังหวะแบบให้แบบยังเห็นทางอยู่รีบเดินออกมาตรงกลางแล้วก็เช็ด
ที่ ที่พักของเราไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า ทุกคนตอนนี้เรากินกันอิ่มแล้ว พุงกลางเลย เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน อืม นี่คือร้านภายนอก โอ้ my god กินเพลินไง จูนก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ ขอโทษนะ แต่ มื้อนี้อิ่มมาก โอเค ไปก่อน บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่กันที่ ฟุกุโอกะเมืองที่เรามาเที่ยวกัน พอตอนนี้เราก็มาเดินเล่นรอบๆที่พัก ตอนนี้มันก็ดึกแล้วเนาะ ถ้าถ้าตามตามเวลาตอนนี้ก็คือสี่ทุ่มสี่สิบสี่แล้ว
ดึกมาก
ดึกแล้ว
แต่บ้านไทยเราสองทุ่มสี่สี่
ใช่บ้านเราช้ากว่าสองชั่วโมงนะคะ เราถือแบบนี้คนเขาก็จะมองนิดนึง ด้านหน้าเราก็ก็จะมีบอสนำทาง
แล้วเราสองคนไปไหนกัน เราสองคนไปไหนกัน
ไม่รู้อ่ะ
วัดนำทางวะ
เออให้ให้เขานำทาง
ใช่ ซึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็เลยเดินตามบอส
เขาจะไปสถานีรถไฟฟ้าครับไปสถานีรถไฟ
อ๋อ
ใช่เขาบอกว่าสถานีรถไฟเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมความเจริญของเมือง
อ่า นี่ไง เราสามคน
ฮากาตะ
ใช่
Station
โอ้ my god take photo เช็ด
สวยไหม นี่ขนาดเมืองไม่ค่อย ซีวิไลแล้วเนี่ย <laughs> เมืองเมืองไม่ค่อยแบบ
นี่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 
สีสันเท่าไหร่
แต่ก็ไม่เห็นหน้าเลย
<laughs> ต้องเงยเอาเอง
ต้องเงยอะ ก็ เมื่อวานนี้ก็ตัดจบไปเลย ไม่ได้พูดหรืออัดคลิปอะไรเลย ตอนนี้เป็นวัน free day แล้วตอนนี้เราก็กำลังรอ breakfast อยู่ที่ข้างล่าง hotel ของเรา ไม่รู้ว่าเราจะไปตรงไหนดี ก็ยังไม่ได้มี plan อะไรมาก เรามาพูดถึง Insta สามหกศูนย์ x สาม ของเรากันนะคะ จากที่ลองใช้มาวันสองวันนี้นะคะ ส่วนตัวจูนรู้สึกว่ามันเหมาะกับการเอาไปแบบเดิน vlog เดินเที่ยว เดินคนเดียวก็ก็ได้ มันสามารถเก็บ timelapse ก็ได้ เป็นวิดีโอ เป็นภาพถ่ายได้หมดเลย สั่งงานผ่านแอปก็ได้ แค่เปิดแอปเข้ามาแล้วเชื่อมต่อกับตัว Insta สามหกศูนย์ ตัวนี้นะคะ ก็สั่งได้เลย กดชัตเตอร์หรือว่ากด Record ได้เลย รวมถึงรูปภาพที่เราถ่ายมาใช่ปะเราก็สามารถปรับให้มันเป็นมุมมองที่เราต้องการได้ด้วย อย่างเช่นเราอยากได้แบบมุมมอง สาม ร้อยหกสิบ เป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน คือรู้สึกมันว้าว แบบไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะเก็บมาไม่หมด เพราะว่ากล้องตัวนี้พอเข้าโหมดเป็น สามร้อยหกสิบปุ๊บมันก็จะเก็บทุกอย่างทุกมุมมองของเราเลย แล้วก็ตอนนี้จูนมีเป็นขาตั้งกล้องใช่ไหมของตัว Insta เลย เราก็ถือถ่ายสูงไปเลยถือถ่าย ก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่ง เราจะเลียนแบบเหมือนเหมือนโดรนใช้โดรนถ่ายก็ได้ เออ มันเหมาะแก่การแบบว่าไปถ่ายแล้วเก็บทุกอย่างอะทุกมุมอะแบบไม่พลาดเลยไม่พลาดเหตุการณ์อะไรเลย นั่นแหละค่ะ จากที่ใช้มา แต่ในความรู้สึกจูนนะคะ จากที่จูนลองใช้มาก็แบตก็ค่อนข้างที่จะหมดเร็วนิดนึง แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าการใช้งานของเราคือถ่ายปุ๊บแล้วมันเขาก็เก็บภาพเนาะเอออาจจะต้องใช้พลังงานเยอะนิดนึง นั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจูนจะเก็บภาพบรรยากาศวันนี้ให้ดูก่อนจะไปที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เออโอเค เดี๋ยวไปดูกัน
ว่าพี่แก่ตลอดเลยว่ะ
ถือให้ใหม่
เฮ้ยไม่แก่ดิโอ้
ใช่ไหม
คุณพ่ออะไรคุณพ่อดูอบอุ่น ไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่แข็งมาก
ทุกคนมองกล้องดิ มองกล้องไหนกล้องนี้เหรอไม่ไม่
แย่มาก อ่ะน้องที่เขามาเดินอัพกูเกิลแมป เอาเอารูปหมูรูปหมูรูปหมู
ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานี
สถานีตำรวจโดนโดนโดนจับ
ใช่
อะไร
อะไรบอสของเราก็กำลังซื้อตั๋วรถไฟให้กับเราอยู่ จะไปที่รบพรมัตสึ Science Museum
รบพงมัตสึ
รบฮะ
รบปง
รบพง
รบปงนี่
รบพงมัตสึถึงรบพงมัตสึเราจะมารวมตัวหา buddy budder กันนะคะ แดด โอเค
อ่ะไปเลยทางนี้ค่ะ ตรงมานี่ตรงมานี่
แดดสดใสมาก บ้านเมืองเขาแบบเขาเดินกันจริงๆนะคะ ไม่เดินก็จักรยาน บ้านเมืองดีอ่ะหืมหอม อากาศดีนะคะ แดดสดใสตากผ้าแห้งอะไรอย่างงี้ แล้วก็อยู่กับเจ้าตัว Insta สามหกศูนย์ x สาม ภาพเป็นใหญ่เดี๋ยวก็ค่อยไปดูละกัน เดี๋ยวจะตัดเป็นคลิปให้ <sighs> ร้อน ไว้เจอกันฮะ เทนจิน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เทนจินแล้วนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นเป็นห้างที่อยู่ตรง subway เลย
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ แบบน่าถ่ายรูป เพราะว่า
ใช่
มันเป็นมูด
คือเป็นแบบตกแต่งดีมาก
ดูแบบ ดูวินเทจอ่ะ
ดูแบบยุโรปเนาะ
เออสไตล์ยุโรป
เออ เฮ้ยนี่เบเกอรี่
อ่า
อยากกินอยู่นะ
ไปดู
เออ ไปปะ ผมอยากกินอ่ะ
เราเดินกินไม่ได้นะเขา
น่าสิ เราต้องหาที่นั่งกิน นี่ไงนั่งกินนี่ก่อน
จะนั่งกิน
กินไหมล่ะ คอนเทนต์คอนไซแล้วหนึ่ง
หิว หิวกินได้นะแต่
ทุกคนเห็นไหมคะ
เฮ้ยเราเจอโตเกียวแล้วโตเกียว
เขาเรียกโตทิล่า เทริยากิ
กี่เทริยากิ
เวียเนอร์ เก็บท้องไปกินร้านอื่นด้วย
คือจะเอาน้ำด้วยป่ะหรือว่า
เออ เอาปะ
น้ำก็เอ่อ
น้ำเอาอะไรดีอ่ะ กินกาแฟทั้งวันเลยปะ
ออกกาแฟเหอะ
กินชาดีกว่า ตอนนี้เรา เราก็เลือกมาแล้วเรียบร้อย ก็อันนี้ก็จะเป็นเมนู
White peach
White
peach and lemon lemon tea
Peach and Lemon Tea
มันเป็นแซนด์วิช
อันนี้แซนด์วิชปะ แซนด์วิชกับอะไรอะเหมือนโตเกียวอะแต่มันเป็นเหมือนแป้งโรตีอะแป้งแป้งแป้งเคบับอะแต่ข้างในเป็นไส้กรอก
อืม เนี่ยเราเจอโตเกียวของประเทศญี่ปุ่นแล้วในใจ
เออ เออ <laughs> กินแล้วกัน
มันมันแบบว่าหอมพีชความเลมอนอะ lemon tea อะน้อยมากแต่หอมพีชจริงๆอันนี้คือแบบหอมพีชมากถ้าแบบความเปรี้ยวคือแบบถ้าใครที่ชอบกินกินเปรี้ยวมากนี่คือแบบว่าน่าจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เพราะว่ามันเปรี้ยวน้อยแต่กินแล้วมัน
ไม่ มันต้องจ้ำก่อนหรือเปล่าเลมอนมันอยู่ข้างล่าง
มัน fresh นะ
แต่เลมอนมันไม่ได้เปรี้ยวเหมือนมะนาวนะ
ไม่ไม่ขนาดนั้น
เออ แต่มันหอมปะต้องต้องจ้ำจ้ำก่อน
รู้สึกว่าเขาเขาวางเขาวางเลมอนไว้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่มันต้องจ้ำเอา งั้นเดี๋ยวจูนกับพี่เฟิร์นขอตะลุยกับการกินเมนูพวกนี้ก่อนนะคะ วันเนี้ยของกินเยอะมาก คือยอมรับเลยว่าข้าวเซตที่นี่คือมีให้เยอะมาก อุ้ยมีหอยเชลล์ เฮ้ย
เจอแล้วแต่มันแบบ พันสามนี่
อยากกินเลยอ่ะ เป็นเซตอ่ะ
อันนี้ราคาอยู่
เฮ้ยเดินเดินดูก่อนดิ เดินดูก่อนดิ มันน่าจะมีเยอะ
อืม
เช่ของกินแล้วลานตาสุด โอเคค่ะ ก็ตอนนี้จูนกับพี่เฟิร์นก็มาทัวร์กันอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของห้างเขา ขออนุญาต จบตรงนี้ก่อน เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาเขามองเราแบบแปลกมากตอนนี้ เกรงใจเขา ก็เลย
ไม่อยากทำให้เราแตก
ขออนุญาตก่อน ใช่ แคชเชียร์แล้วหนึ่ง เอ่อ cash
แคสเลย
แบงค์คอยอ่า โอเค
ให้ให้ให้ลูกไป
มันเหรอ
มันมา
ลองกิน
พี่ยังไม่ลองมันเลยพี่ต้องต้องมัน
ไข่ทอด
ลองมันมาหน่อย มันมา ลองมันมา
แบบมันอะอร่อยกว่าไอตัวเนื้อมันอีกนะ
ขอไม่เปลี่ยนแบบ
เนื้อมันมีความ
มันต้องรีบรีบ
ต้องรีบกลืนถ้าไม่รีบกลืนอ่ะมันจะเริ่มมีความเลี่ยนๆอะไรบางอย่าง
มันมันโดนซอสแล้วมันหอมนะมันก็โอเคแต่ถ้ามันทำปิ้งย่างมันน่าจะอร่อยกว่านี้มัน
เนื้อมาสเต็กมากินแล้ว
เออเขามี
คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวจากคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการใช้กล้องแอคชั่นเลย ใช่ค่ะ จูนไม่เคยใช้กล้องแอคชั่นมาก่อนเลย และนี่คือตัวแรกที่จูนได้มาลองใช้นะคะ แล้วก็ได้มาใช้ที่ญี่ปุ่นด้วย บอกตรงๆว่าประทับใจ ถามว่าใช้งานง่ายไหมง่ายนะเชื่อมต่อผ่านแอปได้ด้วย สั่งงานผ่านแอปได้เลย กด record ที่ตัวเครื่องก็ได้ หรือจะสั่งผ่านแอปก็ได้เนาะเรามาเที่ยวญี่ปุ่นเนาะเราก็แบบก็อยากเก็บภาพบรรยากาศให้เยอะที่สุด แล้วก็ต้องขออภัยนะคะ คือแบบบางทีบางช่วงแล้วแบตมันมันหมดก็อาจจะเก็บได้มาได้ไม่เยอะ บางสถานที่ก็ไม่สามารถถ่ายได้ด้วยเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ privacy ของที่นี่นะคะ ขอเมาส์นิดนึงตอนที่จูนเนี่ยถ่ายใช่ไหมแค่ถือมาคนญี่ปุ่นเขาก็มอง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 อะไรวะถืออะไรวะถ่ายอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเสียบไว้ข้างหลังใช่ปะไม้มันยาวเนาะเสียบไว้ในกระเป๋าแล้วก็ตั้งเหมือนเป็นไกด์นำเที่ยวเลย ก็ตลกอยู่เหมือนกัน สรุปคือจากคนที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนก็ก็ชอบนะคะ แล้วก็เออขอเมาส์อีกอันนึงก็คือมาเที่ยวดูหน่อยมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกประทับใจคนที่นี่มากเขา nice ทุกคนเลย เราเป็นนักท่องเที่ยวภาษาอังกฤษก็งูงูปลาปลาง่อยๆ แต่คนที่นี่เขาก็แบบพยายามอ่ะเออช่วยเขาก็พูดภาษาญี่ปุ่นนะ บางคำก็พูดอังกฤษออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบพร้อมที่จะช่วยเหลือเราอ่ะเออก็คือสุดท้ายละไม่อยากกลับเลยยังอยากอยู่ต่อยังอยากเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูอีก คลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Insta สามหกศูนย์ นะคะ ที่ให้จูนได้มาลองเล่นนะคะ ก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเรานะคะ โดยการอุดหนุนสินค้าร้าน Zoom Camera ของเราด้วยนะคะ ร้านเราเนี่ยก็จะมีทั้งกล้องอุปกรณ์ เลนส์ memory card ขาตั้งอู blah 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 ทั้งสาย creator หรือสาย production เนี่ยก็ที่สนใจนะคะ ร้านเราเนี่ยก็มีครบจบในที่เดียวเลย อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ อย่าลืมช่องถ่ายไงได้งี้ของเราด้วยนะคะ โอเค ห้องก็อาจจะรกนะคะ ไม่ต้องสนใจนะคะ ไม่ต้องสนใจ ขอปิดคลิป ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย